สวัสดีครับบอยพันธุ์ปลาครับเข้าสู่ฤดูฝนนะครับผมเป็นช่วงฤดูเพาะเลี้ยงครับมาถึงแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นคนที่เลี้ยงปลานะครับหรือปลูกพืชนะครับผมนี่ครับแล้วก็วันนี้นะครับเราก็จะมานะครับพูดถึงพามาดูนะครับปลานิลหมันหรือว่าปลานิลแปลงเพศข้อดียังไงนะครับเลี้ยงแบบไหนจะโตเร็วนะครับผมปลานิลแปลงเพศแล้วก็เราจะมีพันธุ์ปลาอื่นๆนะครับผมมากกว่า10ชนิดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปลาแม่น้ำปลาหายากนะครับผมปลากินเนื้อกินพืชนะครับผมเยอะมากนะครับแต่วันนี้มาเอาความรู้เรื่องปลานิลแปลงเพศเป็นปลากินพืชกันก่อนนะครับ ปลานิลแปลงเพศแบบนี้ครับตัวสวยๆใหญ่ๆแข็งแรงกันแบบนี้เลยเสมอกันดีมากนะครับวันนี้ข้อดีนะครับของปลานิลแปลงเพศก็คือว่าเลี้ยงแล้วจะรอดเยอะนะครับเปอร์เซ็นต์รอดเยอะไม่ค่อยหายนะครับจะไม่ค่อยหายก็เพราะว่าเราต้องเป็นบ่อใหม่นะครับจะรอดเยอะหรือว่าเราจะอนุบาลในกระชังสิ่งสำคัญนะครับ อย่าให้ในบ่อมีปลากินเนื้อนะครับอยู่นะครับเขาจะได้รอดเยอะนะครับเพราะปกติตัวนี้เราเลี้ยงรวมกันแล้วนะครับเขาก็จะอยู่เยอะเพราะเขาไม่กินกันนะครับเขาเป็นปลากินพืชนะครับสามารถเลี้ยงรวมกับปลากินพืชอื่นๆได้นะครับแต่ถ้าจะให้เหมาะให้โตเร็วและโตไวนะครับเราต้องเลี้ยงแยกนะครับอาหารก็ต้องเป็นอาหารปลากินเนื้อนะครับที่ให้กินนะครับระยะเวลาการเลี้ยงนะครับถ้าเราอยากให้ใหญ่เหมือนในตลาดนะครับใหญ่ๆเหมือนในตลาดที่เขามีกันใหญ่ๆก็อยู่ที่ 6-7 เดือนนะครับผมอยากให้ใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับอาหารและโปรตีนของอาหารด้วยนะครับเราต้องให้อาหารสม่ำเสมอนะครับถึงจะได้ใหญ่ถ้าเราจะเลี้ยงแบบธรรมชาติมันก็จะไม่ใหญ่เหมือนในตลาดนะครับไม่อ้วนไม่ใหญ่เหมือนในตลาดนะครับผมสำหรับปลานิลนะครับข้อดีก็คือว่านี่แหละครับจะรอดเยอะนะครับแล้วจะไม่ค่อยหายนะครับแล้วก็จะมีนอกจากปลากินเนื้อที่จะกินเขานะครับก็ยังมีนกมีงูต้องระวังนะครับผมบ่อเก่าๆเราก็สามารถเลี้ยงได้นะครับผมแต่ว่าเราต้อง อนุบาลในกระชังหรือเลี้ยงในกระชังในบ่อนะจนโตเลยแต่ต้องแช่กระชังนะครับก่อนปล่อยปลาอย่างน้อย10 วันนะครับ ข้อดีตัวนี้จะโตเร็วโตไวแต่เร็วไวนี่ก็อาหารรวมด้วยนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คืออาหารโปรตีนของอาหาร ส่วนถ้าเราจะเลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติไปเรื่อยเราก็ให้แค่ช่วงแรกแค่นั้นนะครับผม
ประมาณสัก2 เดือนแรก
ให้เขารอดก่อนนะครับเขาก็เหมือนเด็กนะครับผมเด็กน้อยเราต้องช่วยเขาก่อนให้เขาใหญ่ให้เขาหากินเองได้ให้กระเพาะลำไส้แข็งแรงนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถสร้างอาหารจากธรรมชาติให้เขากับเขาก็คือเป็นทำเป็นแซนด์วิชหรือเราจะลงไปเลยก็ได้เป็นมูลสัตว์นะครับขี้วัวขี้ควายนะครับ
ย้ำ ค่ะ ค่ะ ฟาง
ฟางเก่าหญ้าเก่าได้หมดจอกเหนได้นะครับผม
ตัดผักบุ้งลงไปได้เนาะพี่บอย
ได้นะครับหญ้าเก่าหญ้าเนเปียหญ้าอะไรสับได้เศษอาหารจากสัตว์ที่เราเลี้ยงก็ให้ได้นะครับผมหลายอย่างผักบุ้งได้หมดเพราะพวกนี้เขาจะเป็นปลากินพืชนะครับสำหรับปลานิลเป็นปลากินพืชข้อดีคือตรงนี้นะครับสำคัญนะครับใหญ่ต้อง
อืม
อาหารนะครับ อยากให้ใหญ่ในตลาดที่เขาส่งตลาดก็คือว่าให้อาหารอย่างเดียวนะครับดูเล็กยาวนะครับผมความรู้อื่นๆสอบอื่นๆนะครับ
อืม
มาที่หน้าฟาร์มได้ทีนี้เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาในการเลี้ยงปลาอยากให้ทุกคนเลี้ยงปลาแล้วมีความสุขเลี้ยงแล้วไม่หนีหายนะครับเพราะส่วนมากที่มานะครับ มีแต่คนประสบผลสำเร็จทั้งหมดทั้งหมดนะครับที่มาหาผมนะครับ ส่วนมากนะครับ ถ้าทำตามผมนี่นะครับ 90%นะครับเลี้ยงใหญ่หมด
มีโอกาสที่จะได้
คนที่เลี้ยงไม่ใหญ่คือไม่เปิดรับไม่ฟังแล้วก็ไปดูจากที่อื่นมาเยอะนะครับ
ประโยชน์ อืม
ไปฟังจากที่อื่นมาเยอะนะครับ จากผมนี่คือจริงใจนะครับ จริงจังนะครับ อยากให้ทุกคน
อยากให้เลี้ยงได้
เลี้ยงได้นะครับ
ใช่
แนะนำความหนาแน่นได้หมดทุกอย่าง
ความหนาแน่นความหนาแน่นเนี่ยสำคัญความหนาแน่นกับอาหารสัมพันธ์กันพื้นที่เลี้ยง
สำคัญ พื้นที่เลี้ยงสำคัญ
สามอันเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันเนาะพี่บอยเนาะ
นะครับ บ่อดินโตเร็วที่สุด ในกระชังที่มีน้ำไหลผ่านก็โตเร็วที่สุดบ่อพลาสติกไม่เหมาะแต่เลี้ยงได้นะครับบ่อปูนไม่เหมาะแต่เลี้ยงได้ ต้องมีออกซิเจน และน้ำเปลี่ยนถ่าย
ต้องดูแลอย่างดีเอาใจใส่หน่อย
นะครับ เอาใจใส่ไฟดับก็ไม่ได้นะครับ น้ำต้องเปลี่ยนถ่ายตลอดโอเค เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ พันปลาอะไรครับ มีมากมายนะครับบอยพันปลามีที่เดียวอยู่ในหมู่บ้านละออตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ตำบลเฉนียง และ
เบอร์โทร
คนที่อยู่ใช่
เบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้น 0801720110 ที่อยู่ก็จะมีผม
มี
มีน้อง
น้อง
น้องเมีย แล้วก็มีน้องแพรวพราวแค่ 3 คนแค่นั้นครับ นอกจากนี้คือไม่ใช่นะครับ
ถ้าไม่เห็นหน้าเราก็คือไม่ใช่
บอยพันปลาสุรินทร์มีแค่ที่เดียวนะครับย้ำว่าที่เดียวมีผมคนเดียวนะครับ
ไม่มีสาขาเนาะเราไม่มีสาขา
ไม่มีสาขาอื่น ไม่มีฝากส่งนะครับ บอยพันปลาไปเองดูแลเองนะครับ ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ